นี่ใช้สาย60 ปอนด์นะครับ สวัสดีครับนานะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้มายิงปลาเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันหยุดนะครับวันเสาร์ ก็มาเลาะดูหมายใกล้บ้านแล้วครับผมช่วงนี้ฝนก็เริ่มจะตกบ่อยนะครับผมออกจากบ้านไกลไม่ได้ครับเจอฝนบ่อยครับ มีนานะถามมานะครับผมว่าผมใช้หัว ลูกดอก แบบไหนนะครับผมใช้ ส่วนใหญ่จะใช้อยู่4 มิลนะครับผม4 มิลเต็มที่ก็ไม่เกิน 4.2 มิลนะครับความยาวส่วนใหญ่จะใช้อยู่แค่40 เซนนะครับผม คือผมจะพยายามใช้ ความยาวของลูกนะครับแบบเดียวกันตลอดนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนลูกดอกแบบเดี๋ยวยาวบ้างสั้นบ้างเดี๋ยวโตบ้างเล็กบ้างอย่างเงี้ยครับมันจะมีผลต่อวิถีลูกนะครับแล้วจะทำให้เรากะระยะแบบ ยิงใกล้ยิงไกลอะไรอย่างเงี้ยระยะตกมันจะเผื่อยากครับผมแต่ถ้าเราใช้ลูกแบบเดียวตลอดอย่างเงี้ยนะครับมัน จะจำระยะตกได้ครับเวลายิงใกล้ยิงไกลไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม สำหรับผมส่วนใหญ่ผมจะใช้หัวพอกนะครับผมนี่ครับ ไม่ทราบไปเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับเจียเป็นลักษณะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ เจียเป็นลักษณะหัวใบพายนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใหม่ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ เป็นหัวใบพายนะครับผมเจียเองนะครับผม สังเกตว่าคมด้านบนกับด้านล่างจะคล้ายๆจะเท่ากันนะครับสมมาตรกันเวลาลงน้ำแล้วมันจะไม่ฉลับนะครับเงี้ยงผมจะไม่ทำสูงมากนะครับผม อันนี้ทะลุทะลวงเกล็ดแข็งๆ ทะลุทะลวงหมดนะครับผมแบบนี้ครับอันนี้ต้องให้ยกเครดิตให้กับคุณแอปนะครับเป็นคน ริเริ่มวิธีการเจียนะครับ ยิงชะโดยิงปลาเกล็ดแข็งๆนี้ ปืนพวกผมไม่เคยจะเจอว่าลูกดอกปักที่ตัวปลาส่วนใหญ่จะทะลุร้อยเชือกหมดนะครับผม ส่วนที่จะทะลุร้อยเชือกก็มีส่วนของ ความแข็งของยางแล้วก็ไอความคมนะครับลักษณะของหัวลูกด้วยนะครับผมที่มีส่วนนะครับผม ส่วนการมัดตูดลูกนะครับ ผมก็ มัดง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็อย่างนี้แหละครับเงื่อนทั่วไปนะครับคล้องอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปอย่างนี้ฮะนี่แล้วก็ลูดแค่นี้ฮะ นี่แหละฮะ ก็ใช้เงื่อนอย่างนี้แหละครับเวลา เอาปลาออกก็ปลดเชือกออกง่ายครับนี่เวลาโดนปลาก็ปลดออกง่ายอย่างนี้ครับแล้วก็ ดึงลูดครับ หลายคนใช้แล้วลูดออกเนี่ยครับให้สังเกตตรงนี้นะครับบางทีเราไปซื้อเนี่ยครับตรงมัดลูกเนี่ยบางทีเราไปซื้อลูกดอกสำเร็จมาอย่างเงี้ยเขาเจียแล้วมัน slope มากเนี่ยเราก็ต้องเอาตะไบมาแต่งให้มันตรงหน่อยครับตรงนี้นะครับ เชือกมันค่อยไม่ลูดออกนะครับผมเราไม่ปรับใช้กันนะครับผม สำหรับนาๆที่ถามกันเข้ามานะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ ไปดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ผมออกหมายมา2วันแล้วก็บางทีก็เห็นปลาแต่ว่าไม่ได้ยิงนะครับผมเพราะว่ามัวเปิดกล้องนี่แหละครับผมปัญหาหลักของคนทำช่องนะครับผมเจอปลาแต่ว่ายังไม่เปิดกล้องก็ยังยิงไม่ได้ครับเพราะว่า คงไม่ใช่การเน้นอยากได้ปลาอย่างเดียวครับคือเราเน้นอยากได้ภาพมาให้น้าๆได้ชมกันนะครับผมโอเคครับไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับไปชมกันครับ เติมครับโยนก้อนหินครับ ดูว่าจะมีปลาขี้สงสัยมาหรือเปล่านะครับ ปลาเข้านะครับ อุ้ยลืมกดเซฟ ปลานิลนะครับ เกือบไม่ได้ยิงนะครับตั้งกล้องยังไม่เสร็จปลามาก่อนนะครับ โอ้ นี่ใช้สาย60 ปอนด์นะครับ หมายโล่งครับใช้สายเล็กได้นะครับ ผมกล้องก่อน โดน เกหลังครับ ตัวแรกครับของวันนี้ ปัญหาของคนทำคลิปนี้ บางทีปลาเข้าแต่ก็ยิงไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่เปิดกล้องอย่างเมื่อวานผมมาก็เจอปลา 2-3 ตัวก็ยังไม่ได้ยิงนะครับ ครับผม โอเคครับ ได้มาแล้วครับปลาหมานตัวแรกครับวันนี้ นี่ครับปลานิล น่าจะเกินครึ่งโลอยู่นะครับผม ไซส์สวยนะครับผม โอเคครับไปดูกันต่อว่าจะมีผลงานวันนี้หรือเปล่านะครับผม โดนไหม ปลานิลนะ โอ้โหมาลึกจัดครับ ไม่โดนนะ โดนไหม โอ้ย ลึกจัด นี่เผื่อตั้งเยอะอย่างข้ามหลังเลย อะไรวะ สองทีนะแต่ปลาอยู่ลึกๆนะครับ เห็นแค่ไอ้ตรงคีบมันเงาเงา บุกไปบุกมาขาวๆหน่อยๆอันนี้ผมเผื่อตั้งเยอะเลยนะครับ สูตรเดิมนะครับ <laughs> เผื่อมีปลาขี้สงสัยเข้ามานะครับ โอ้ โดนไหม โอ้ ไกลจัด อะไรวะ พื้นออกขวานิดนึง ไม่โดนอีกแล้วนะครับ ปลาหันหลังให้ครับล้อจนจะหันข้างให้ปลาขยับออกไปครับ เกือบ40 เมตรนะครับนี่ สูตรเก่าครับสูตรเก่า โยนหินเรียกปลาครับ <laughs> โดนไหม โอ้อะไรวะ ยิงไม่โดน อะไรวะ เผื่อยังไงก็ข้าม โอ้ลึกจัดนะครับตัวนี้ ยิง 2-3 ทีแล้วยังไม่โดนเลย มันไม่ใช่วันของเรา ล่องมาจากนู่นนะครับยิงไม่โดนเฉย สิง เฮ้ย ผลงานวันนี้ก็น่าจะมีแต้มเดียวนะครับผมนะ ปลาก็วันนี้ค่อนข้างยิงยากนะครับล่องลึกมากครับเผื่อเป็นเมตรนี่ก็ยังไม่โดนนะครับผมยิงไปน่าจะ 3-4 ทีนะครับที่พลาดไปนะครับผม ก็พยายามใช้เทคนิคหลายอย่างแล้วครับปลาก็เข้ามาอยู่นะครับ ก็ปลาที่นี่ค่อนข้างยิงยากนะครับผมตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่ฤดูยิงปลาด้วยแล้วก็มีนานานักยิงปลามายิงด้วยเฉพาะวันนี้ผมนับก็10 กว่าคนได้ครับนานานักยิงปลานะครับผม เป็นหมายมหาชนครับผมไม่ว่ากันครับผมแต่ก็บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ครับแล้วแต่วันนะครับผมเหมือนผมเหมือนกันนะครับผม บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมจะย้ำเสมอเพราะว่าหมายที่แถวบ้านผมเนี่ยมันจะไม่ใช่ปลามันจะไม่ได้เยอะเหมือนแถวภาคกลางเขานะครับที่ยิงได้วันละ 10-20 ตัวนะครับคือถ้าจะได้ปลานิลตัว2ตัวนี่ก็คือแบบเก่งแล้วนะครับในแต่ละวันนี่ครับผมเพราะว่าปลาค่อนข้างจะหายากนะครับทางอีสานทางอุบลเรานะครับผม โอเคครับยังไงก็ติดตามรับชมคลิปต้อม ฟิชออน กันต่อไปได้นะครับในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีผลงานเล็กๆน้อยๆให้ชมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ